โอ้นี่ออกรวงแล้ว อันนี้สุกแล้วเนี่ยสุกแล้ว โอ้ เนี่ยครับ อันนี้ข้าวพันธุ์อะไรครับเนี่ย
ข้าวพันธุ์ของหกหนึ่ง
โอ้ ข้าวพันธุ์กขหกหนึ่งเนาะกขหกหนึ่งโอ้นี่ครับพี่น้องครับ ข้าวพี่วิเจนครับ เจ้าของคลังเดิมบางนางบวช นี่ครับ โอ้โห เรามาดูกันครับ งามขนาดไหน โอ้ นี่ออกรวงแล้ว อันนี้สุกแล้วเนี่ยสุกแล้ว โอ้ เนี่ยครับ อันนี้ข้าวพันธุ์อะไรครับเนี่ย
ข้าวพันธุ์
โอ้ ข้าวพันธุ์กขหกหนึ่งเนาะกขหกหนึ่ง แล้วก็อันนี้ใกล้จะได้เกี่ยวแล้ว
น่าจะอีกประมาณสัก
โอ้โห
ห้าสิบกว่าวัน
โอ้โห งามมากเลยนะครับกำลังกำลังก้มใช่ไหมเขาเรียกอะไรเนี่ย
ข้าวกำลังก้ม
กำลังก้มนะครับ เนี่ย นั่นครับ ป้ายกิ่งใบหยกของเรานะครับ เออ โอ้โหรวง นี่ครับ อยู่ติดถนนเลยครับ เนี่ย ใครสนใจ อ่า แวะมาดูได้เลยนะครับ รอบนี้พันข้าว หกหนึ่งเนาะ
ครับหกหนึ่ง
หกหนึ่งนะครับ นี่ครับ ป้ายใบหยกเลยครับ เนี่ยครับ โอ้โห อ่ะ พี่วิเจน เดี๋ยวเรามาถ่าย ถ่ายรูปหน่อย